อ้วนง่ายผอมยากเกิดจากอะไร ในเมื่อเราก็คุมอาหารแล้วกินน้อยแล้ว และลดของหวานของมันของทอดแล้ว ทำไมน้ำหนักเราเพิ่มขึ้น และลดน้ำหนักลงยาก คืออย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจสามข้อที่พี่กระแตจะพูดต่อไปนี้ จะรู้เลยว่าทำไมเราถึงลดน้ำหนักลงยาก ข้อแรกฮอร์โมนไม่สมดุล ร่างกายอาจจะสร้างฮอร์โมนช่วยเรื่องของการเผาผลาญนะลดลง ก็เลยทำให้เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น หากเพื่อนๆมีเวลาว่าง ลองไปเช็คค่าเลือดไทรอยด์ดูนะคะว่าปกติหรือเปล่า ข้อที่สอง อายุมากขึ้นกล้ามเนื้อลดลง พอกล้ามเนื้อลด ระบบเผาผลาญก็ทำงานได้น้อยลง อาหารที่กินไปก็เหลือสะสมได้ วิธีรักษากล้ามเนื้อนะคะ ก็คือกินโปรตีนให้เพียงพอ กินให้ได้หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม เป็นประจำทุกๆวันนะคะ ก็จะช่วยรักษากล้ามเนื้อไว้ได้ ข้อที่สาม กินมากกว่าร่างกายใช้ คืออย่างนี้นะคะ ร่างกายได้รับพลังงานเข้ามา มากกว่าที่ร่างกายจะนำไปใช้ อย่างเช่น ร่างกายเผาผลาญพลังงานต่อวันได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ แต่เรากินมา หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ เท่ากับบวกเพิ่มวันละ สามร้อย สามร้อย เมื่อครบ เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่ น้ำหนักของเราจะเพิ่ม หนึ่ง กิโลนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากลดน้ำหนัก เราก็ต้องกินให้น้อยกว่าร่างกายใช้ น้ำหนักก็ลดลงได้ อันนี้คือสามสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนง่ายแต่ผอมยากนะคะ